สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับเลขเด็ดพ่อเต็งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มาดูที่เรา ชุดสรุปของเราที่เราลงไปนะครับ วันวันก็ออก หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า นะครับ ล่าง หกสิบเอ็ด ครับ ก็เข้าเฉพาะเลขบนนะครับ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ใบสรุป สาม ตัวจับไม่ถูกนะครับ ถูกแค่ สอง ตัวนะครับ แล้วก็ ชุดนี้ครับชุดฮือฮานะครับ คู่โต๊ดของเราเข้า ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ เจ็ดสิบเก้าเอ็กซ์ แล้วงวดนี้ครับทำมาเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้อัดคลิปไปแล้วก็ จู่ๆโทรศัพท์ก็ ดับไปครับ อันนี้มาเริ่มใหม่นะครับ ชุดนี้ครับวันที่ หนึ่ง กุมภานะครับ เราก็จะได้ที่ สูตรแรกครับได้ สอง กับ สาม สูตรที่ สอง ได้ แปด กับ เก้า นะครับ ก็จัดชุดที่ ยี่สิบแปดเอ็กซ์ ยี่สิบเก้าเอ็กซ์ แล้วก็ สามสิบแปดเอ็กซ์ สามสิบเก้าเอ็กซ์ นะครับ หนึ่ง กุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถือว่าสูตรนี้ ในคลิปที่ผ่านมาลงที่ลงสูตรนี้นะครับ ยอดวิวสูงมาก สูงมาก ๆ เลย สี่หมื่น วิวแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามา มาชมมาติดตามกันนะครับ ก็คนที่เม้มคอมเมนต์ให้กำลังใจก็ขอบคุณมากนะครับ ก็มีบางคอมเมนต์ก็มาบอกว่าผมหวังผลประโยชน์ เอาผมก็งง ผมก็ลงเลขให้ฟรีๆอยู่ หวังผมเป็นผลประโยชน์อะไรก่อน เออก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ได้เคยเรียกร้อง ค่ากาแฟกาแฟจากใครทั้งสิ้นนะครับ ผมก็มีกลุ่มใน Facebook เพจผมก็มีครับ ชื่อเพจนี้เลยครับ เลขเด็ดพ่อเต็งหนึ่งนะครับถ้า search ใน Facebook เลขเลขเด็ดพ่อเต็งหนึ่งครับ ในเพจผมเปิดมา สอง ปีกว่าแล้วครับ ผมก็ไม่เคยเรียกเงินจากใคร ในกลุ่มไลน์ก็มีนะครับ ถ้าใครในกลุ่มไลน์ก็เพื่อนๆในกลุ่มที่เป็น รู้จักกันใน Facebook ก็มาอยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกัน เพื่อรับตัวเลข บางครั้งเลขเข้าเขาก็จะให้ค่ากาแฟผมผมก็ไม่รับนะครับ ผมเอาบัญชีวัด บัญชีให้วัดที่ที่ผมทำบุญอยู่ เป็นวัดที่สุรินทร์ครับ วัดบ้านตากลางครับ อยู่ หมู่บ้านช้างเลย ผมเป็นเขยสุรินทร์นะครับ ก็ ใครอยากทำบุญกับผมก็ทำบุญที่วัดนั้นได้นะครับ ไม่ต้องโอนเงินให้ผมโอนเข้าวัดเลย ผมไม่ ไม่รับน้ำใจจากใครก็ อยากอยากให้ผมก็ทำบุญกับวัดกันนั่นแหละครับ ที่ให้ไปสูตรนี้ว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะเข้า เพราะว่าทำทำมาเมื่อก่อนมันก็หลุดก็หลุด มาเจอสูตรนี้ครับ มันเดินดีก็เลยมามาแบ่งปันกันนะครับ ก็ งวดหน้านะครับ คู่โต๊ดนะครับ ยี่สิบแปดเอ็กซ์ ยี่สิบเก้าเอ็กซ์ สามสิบแปดเอ็กซ์ สามสิบเก้าเอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มาดูอีกสูตรหนึ่งครับ ที่มันเดินต่อนะครับ เป็นสูตร สอง ตัวบนนะครับ สูตร สอง ตัวบนครับ ก็งวดก่อนก็เข้าที่นี่ครับคู่นี้ครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะครับ เข้าตัวกลับนะครับ เอ้ยไม่กลับสิตรงเลย มาดู งวดต่อมาครับ เจ็ด บวกหกได้ สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้ สิบสี่ สี่บวกห้าได้ เก้า ครับได้ เก้ากับ ศูนย์ อีกสูตรหนึ่งก็เป็น เก้าบวกเก้าได้ สิบแปด ครับใช้แปด แปดกับเก้านะครับ จัดชุดที่ เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะครับ ในสูตร สอง ตัวบนนะครับ ซึ่งมันดูแล้วมันขัดกันกับสูตร ชุดโต๊ดนะครับ ดูขัดกันอยู่ ยังไงเอ่ย มองไม่เห็น นี่ครับเห็นไหม อืมนี่ครับ ชุดโต๊ดเราได้ สอง แปด เอ็กซ์ สอง เก้า เอ็กซ์ สาม แปด เอ็กซ์ สาม เก้า เอ็กซ์ นะครับ มันดูขัดขัดกันอยู่มันน่าจะมีงวดหน้านี้น่าจะมีสูตรในสูตรหนึ่งหลุดนะครับ หรือว่า <coughs> เราจะจับเป็น สอง แปด เก้าเอ่อมีสิทธิ์นะครับ นี่ครับสอง แปด สอง แปด เก้า นี่ก็ใส่แปดเข้าไปก็น่าจะได้ครับเด่นแปดเหลือเกิน งวดนี้ อาจารย์ดังๆก็ให้แปดนะครับ ถ้า ตามที่สูตรนี้เดินนะครับสูตรนี้ชุดโต๊ดเนี่ย จะสังเกตได้ว่านี่ครับ งวดที่ออก อ่า เก้าเก้าศูนย์ นะครับ งวดต่อมาก็จะออก เจ็ดเก้านะครับเข้าตัวแรกเลยชุดแรกเลย แล้วงวดนี้ก็ได้ ห้าเจ็ดงวดต่อมาก็ออก ห้าเจ็ด นะครับ งวดนี้ได้ สี่สี่งวดต่อมาก็ออก สี่สี่ นะครับ อันนี้ได้ เจ็ดเก้า ครับงวดต่อมาก็ออก เจ็ดเก้า นะครับ ก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนจะเดินต่อนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมทุกอย่าง ดูว่าเป็นแนวทางนะครับ สูตรทุกสูตรมีโอกาสเข้าและหลุดได้ตลอดนะครับ ก็ขอบคุณ ที่มาให้กำลังใจกัน คอยกดไลค์กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์ดีๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมได้คำนวณ มีกำลังใจคำนวณคำนวณตัวเลขนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ขอโชคดีนะครับกับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ